ครั้งแรกที่เจอเขาเป็นคนนิ่งๆค่ะเหมือนจะไม่ค่อยพูดแต่อยู่ดีๆเขาก็ยิ้มขึ้นมาเลยรู้สึกชอบ
ครั้งแรกที่เจอเจ้าสาวอะเจ้าบ่าวรู้สึกไงบ้าง
처음 봤을 때는 순수한 모습이 좋았습니다.
Be my only one 이렇게 부르고 싶은 이름
จ้าอันยอง <laughs> การแต่งงานครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในแบบความยิ่งใหญ่ในอนาคตขอให้มีความสุขที่สุดมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะจ๊ะ
วันนี้เป็นวันแห่งความมงคลของบุตรสาวของผม ผมมีความภาคภูมิใจมาก แล้วผมก็ขอให้อวยพรให้ลูกทั้งสองคนดูแลซึ่งกันและกัน รักษาความรักให้ยืดยาว สิ่งไหนที่ไม่ดีหรือดีก็ให้เก็บรักษาไว้ ขอให้ลูกรักกันตลอดไป
Now I believe 라라라라 부르는 노래 자꾸 자꾸 찾아 헤매이던 그대와 my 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 내 사랑
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกหนุ่มเกาหลีคนนี้เป็นคู่ชีวิตคะน้องตา
อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่เขาสัญญา แล้วก็ทำให้เราเห็นได้ว่าเขาทำได้อะ
คำสัญญาและสิ่งที่เขาทำให้เรา นั่นคือสิ่งที่เราตัดสินใจที่จะฝากชีวิตให้กับผู้ชายคนนี้
อยากให้ลูกทั้งสองมีความสุข มีความอดทน มีอะไรก็ขอให้คุยและปรับความเข้าใจกันนะ ก็มีความสุขมากๆ รักนะ ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆค่ะ แม่ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณลูกที่เกิดมาเป็นลูกแม่
쉬고 싶은 밤에도
เมืองดีใจด้วยนะ ดีใจกับทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆ
พูดไม่เยอะ ร้องไห้ ชีวิตคู่ขอให้มีความสุข มีลูกเร็วๆนะ รักมึงนะมึง กูรักมึงมากนะ
ดีใจกับพี่ตามากๆเลย ขอให้รักกันนานๆ มีความสุขครับ
รักพี่นะ ยินดีกับพี่ ขอให้พี่มีความสุขมากๆ กับโอป้ารอเลี้ยงหลานนะครับ
ใช่โยใช่โยใช่
이렇게 저희 결혼식에 축하해 주시러 오셔서 너무 감사드리고요. 그리고 저희 와이프 부모님께도 너무 착한 딸을 저에게 주셔서 너무 감사드립니다. 그리고 저희 멀리에서 한국에서 오신 저희 어머니와 가족들에게도 너무 감사하고요. 아버님 친구분들, 또 선후배 관계 계신 분들 축하해 주셔서 너무 감사합니다. 감사합니다.
แล้วก็ขอบคุณครอบครัวทั้งสองครอบครัว ที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ